สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องจะมารีวิวพี่โอเจกันนะคะมาดูกันเลย พี่โอเจเป็นคนหล่อเป็นคนน่ารัก พี่เจแก้มนุ่มนะคะพี่ๆอย่าไปเดี๋ยวอีกอย่างไปยุ่งสิครูแม่ด้วยครูแม่ก็สวยครูเตะบอลนะคะพี่ พี่เจเป็นคนใจเรียนหนังสือ ครูสอนเนี่ยฟังหมดเลยอะชม แถมหล่อด้วย นะคะพี่ๆแล้วได้รางวัลเยอะอีกแต่น้องสุดาได้ดีกว่าพี่เจนิดนึงแต่ว่าพี่เจ คันน้องสุดามีคนจีบเยอะแต่น้องสุดาห่วงพี่เจเพราะ มีพี่หล่อขนาดนี้ใครจะไม่ห่วงก็ไม่ได้แล้ว <laughs> รักพี่โอเจ
อ่ะรีวิวพี่เหลิมหน่อยรีวิวพี่เหลิมหน่อย
รีวิวพี่เดิมตัวดีเลยบ่นเยอะ ให้เจ็บคอตลอด พี่เดิมเขาเกิดมา เขาไม่รู้เรื่องตั้งแต่เด็กแล้วเพราะเขาเป็นดาวจินโด แต่น้องโซดาเป็นดาว TikTok นี่สองคนนี้เป็นดาว TikTok คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้องแล้วมันเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่องสองคนนี้สนใจเรื่องคนนี้ก่อนนะคะ พี่เหลิมเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักแต่ว่าเขาอาจ จะแบบบ่นนิดนึงอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องป๊าป๊าบอกน้องโซดาว่าอย่าไปบ่นกับเขาเลยให้เขาบ่นไปคนเดียวนู่นเดี๋ยวเขาเมื่อยปากเดี๋ยวเขาก็หยุดค่ะพี่ๆเนาะเดี๋ยวก็หยุดใช่ไหมง่ายไหมอยากคิวนี่เขารู้เรื่องค่ะพี่ๆจบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่หมา